ช้อปปิ้ง กลัวตัวเองเหรออะ ตอนแรกว่าจะทำคลิปนี้ให้ทันสิ้นปีแต่มันไม่ทันแต่อย่างไรก็ตามนะคะผู้หญิงเราไม่ว่าจะสิ้นปีหรือว่าเดือนไหนวันไหนมันก็ shoping ได้ทุกวันนั่นแหละไอตาได้คัดของเลิศๆจาก Sephora ที่ไอตาซื้อมาตามมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอันเนี้ยมันมีขายใน Sephora แล้วมันดีเว้ยมันต้องโดน ใครก็ได้เอายานอนหลับมาให้กินหน่อยทำไมดีดแบบนี้ ชิ้นแรกนะคะคือ Nudestix ตัวนี้เขา เป็นแท่งๆซึ่งในยี่ห้อนี้เขาจะทำแบบว่ามีหลากหลายประเภทมากแต่ตัวที่ไอตาแบบว่าแนะนำเลยนะก็คือตัวที่เป็นอายแชโดว์แบบแท่งคือจริงๆเขามีทั้งคอนซีลเลอร์มีทั้งลิปมีทั้งนั่นนู่นนี่ในรูปแบบแบบนี้แต่ว่าตัวอายแชโดว์เนี่ยคือเลิศเกินพลังมากๆไอตาว่าเขาใช้ง่ายแล้วก็สีสวยด้วยสีที่เขามีเนี่ยจะเน้นไปทางสีแบบแวบแวบวับวับประมาณนี้คือสีก็จะเป็นตามแท่งนี้เลยแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นแบบแท่งอะค่ะเขา ใช้ง่ายเหมาะกับแบบมือใหม่ที่แบบ ไม่รู้จะยังไงสีไหนสวยหรือว่าคนที่ชอบสีแบบชัดๆปังๆอันเนี้ยคือปาดไปแล้วเอานิ้ว blend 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 แล้วมันนัวสวยดีมากเดี๋ยวตาจะ swatch ให้ดูนะคะอันนี้เป็น3สีในหมวดอายแชโดว์ที่ตามีนะแต่จริงๆไอตามีอันอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นแบบ lip and cheek หรือว่าคอนซีลเลอร์ก็ใช้ดีเหมือนกันแต่ตาประทับใจตัวที่เป็นอายแชโดว์เพราะว่าสีเขาแบบชัดเจน เนื้อเนี่ยนุ่มเนียนดีมากปาดทีเดียวอยู่สีชัดแบบเนื้อนุ่มมากเขาว่ามาเป็นกล่องแบบนี้พอเปิดออกมาปุ๊บเราก็เอาไปใช้ต่อได้เอาไปใส่ของจุกจิกอะไรได้ส่วนตรงฝาเห็นปะเป็นกระจกคือมันไม่ใช่เป็นแค่สะท้อนโง่ๆแต่คือเป็นกระจกแบบ ใช้ได้จริงอะมันดู คุ้มเงินคุ้มราคาซื้อตัวต่อไปนะคะคือลิปนี่เลยโอ้โหตัวแม่แค่เห็นกล่องก็อยากจะยกมือไหว้แล้วอะเวอร์จริงๆรีวิวเวอร์นี่มันเวอร์จริงๆ <laughs> ลิปนะคะของ Kat von D ซึ่งอันเนี้ยเขาทำมาเป็นไซส์เล็กจำนวน8สีเราซื้อลิป matte อันหนึ่งแท่งหนึ่งอะใช้หมดไหมอาจารย์ก็เคยมีความคิดนะว่าไม่ทำไซส์เล็กมาขายซึ่งมีพวกเขาทำจริงๆสีที่ได้มานะคะนี่ตาปาดลงในข้อมือให้ดูแล้วโทนเข้มน้ำตาลแดงไปจนถึงโทนนูดที่ใช้ได้ประจำวัน แล้วก็ชมพูไปจนถึงโทนสีแบบปาร์ตี้อะไรเต็มที่เป็นจิ้มจุ่ม matte ที่เนื้อดีที่เนื้อไม่ได้หนาไม่ได้หนักมากพอทาลงไปรู้สึกว่ามันสบายปากระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้บางมากนะคะแล้วก็มันแห้งแล้วมันไม่ crack ไอตารู้สึกว่า look finish ที่ได้เนี่ยมันเป็นความ matte ที่สวยความพอดีในชีวิตอะที่มันไม่ได้แห้งกรังมากแต่มันก็ไม่ได้แบบเยิ้มหนึบหนับมันรู้สึกว่าผู้หญิงเราใครที่ชอบลิป matte อะต้องมี Kat Von D อย่างน้อยแท่งหนึ่งต้องลองแล้วจะรู้ว่าเฮ้ยของดีจริงๆมันเป็นยังไง ต่อไปนะคะจะเป็นเซตแปรงจาก IT Cosmetics ไอตาไม่ค่อยได้รีวิวแปรงเพราะว่าส่วนมากไอตาจะแบบว่าไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับแปรงคือเอาตรงๆเลือกแปรงไม่ถูก ปกติใช้ก็จะใช้เป็นแบบแปรงแบบตามตลาดนัดเน้นถูกไว้ก่อน แต่ว่าพอได้ใช้อันเนี้ยรู้สึกว่า รู้แล้วว่าทำไมเราถึงต้องให้ความสำคัญกับแปรง เพราะว่าแปรงดีๆ มันมีส่วนทำให้แต่งหน้าได้ดีมากๆ เรื่องขนอะขนที่ดีอะขนที่อ่อนนุ่มไม่ว่าจะเป็นขนแท้หรือขนสังเคราะห์นะคะ ถ้ามันอ่อนนุ่มแล้วอะมันจะไม่บาดผิวหน้า แล้วมันจะไม่เป็นริ้วเวลาเราปัดลงไปอะถ้าแบบขนที่มันไม่นุ่มที่มันแข็งกระด้าง ปัดรองพื้นปาดรองพื้นที่เป็นเส้นเลยจ้ะเขาเป็นขนสังเคราะห์นะคะ ที่แบบนุ่มมากๆนุ่มแบบ ตัวแรกนะคะ อันนี้เบอร์1เป็นแปรงขนาดใหญ่เลยนะคะ ตัวนี้เนี่ยเอาไว้ปัดแป้งหรือว่า bronzer บางคนใช้แป้งฝุ่นลงทั่วหน้าเพื่อเซตรองพื้นใช่ไหมคะ ก็เอาตัวเนี้ยปัดออกปัดออกถามว่าทำไมต้องใช้แปรงดีๆ เอาก็เวลาปัดออกหน้ามันจะได้เนียนไงคะ ถ้ามันเป็นแปรงแบบไม่ดีขนกระด้างอะไรเงี้ย ปัดออกหน้าก็เป็นเส้นตามแปรงอะไรเงี้ย หรือว่าปัด bronzer ในกรณีที่เป็นบริเวณใหญ่ๆอะไรเงี้ย ปัด bronzer ข้างหน้าแก้ม ขนนุ่มมาก ตัวนี้นะคะเป็นแปรงเบอร์ 5 ค่ะ เขาจะเป็น2หัวหัวเล็กด้านหนึ่งหัวใหญ่ด้านหนึ่งตัวหัวใหญ่เนี่ยจะเอาไว้ blend เวลาเราแบบต้องการให้สีมันฟุ้งๆขึ้นข้างบน blend ขึ้นข้างบนได้ ส่วนหัวเล็กเนี่ยเอาไว้กรีดได้ เช่น เราต้องการใช้อายแชโดว์สีดำมากรีดเป็นอายไลเนอร์ ตรงหัวเล็กเนี่ย มันเล็กขนาดพอดี เอาไว้กรีดได้ มันจะได้ลุคที่ไม่ได้แบบคมกริบเหมือนอายไลเนอร์แต่เป็นลุคขอบตาที่ดูฟุ้งๆนะคะ ตัวนี้นะคะเบอร์ 7 มี 2 หัวเหมือนกัน มีหัวใหญ่กับหัวเล็ก หัวใหญ่เนี่ยเอาไว้ลงรองพื้นได้ค่ะ รองพื้นเนี่ยมันสามารถลงได้หลายวิธีไม่ว่าจะใช้มือใช้ฟองน้ำใช้แปรงก็ได้เหมือนกัน มันสามารถเกลี่ยได้เรียบเนียนดีแต่ว่าด้วยความที่ขนเขานุ่มอ่ะเขาจะไม่ทำให้รองพื้นที่เราลงเป็นเส้นเป็นคราบตาม แล้วก็หัวเล็กเนี่ยเอาไว้เกลี่ยคอนซีลเลอร์คอนซีลเลอร์เนี่ยสาวๆจะรู้สึกว่าก็แค่ลงใต้ตาแค่ลงแบบปกปิดสิวทำไมต้องใช้แปรงเกลี่ยเพราะว่าในบางคนที่แต่งหน้าจัดจ้านบางคนที่แต่งหน้าแบบแนวฝรั่งอะไรเงี้ยเขาไม่ได้ใช้คอนซีลเลอร์แค่ปกปิดใต้ตา เขาใช้คอนซีลเลอร์ลงบริเวณที่ต้องไฮไลท์ลงปลายจมูกลงสันจมูกลงแก้มลงหน้าผากด้วย ซึ่งบางทีถ้าไม่เกลี่ยให้ดีมันอาจเกิดเป็นคราบ เพราะฉะนั้นแปรงพวกเนี้ยสามารถ เกลี่ยคอนซีลเลอร์ในจุดต่างๆ ได้เรียบเนียนดีค่ะตัวสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ 8 เป็นแปรงพุ่มขนาดใหญ่ ไอตาจะใช้ตัวนี้ในการปัดแป้งฝุ่นโดยเฉพาะเวลา bake การ bake นะคะก็คือการทาแป้งฝุ่นลงบริเวณหน้าแก้มใต้ตาแล้วก็สันจมูกหลังจากลงรองพื้นเพื่อเซตคอนซีลเลอร์และรองพื้นให้ติดทนมากขึ้นคุมมันมากขึ้นแล้วก็เป็นเหมือนไฮไลท์ในบริเวณนั้นพอเราแปะแป้งฝุ่นลงไปแป๊บหนึ่งไอตาก็จะใช้แป้งเนี่ยปัดออกด้วยความที่ขนเขานุ่มแล้วก็บางเบามากๆเวลาปัดเนี่ยมันสามารถปัดออกไปได้อย่างเนียนแป้งที่หลุดออกไปก็จะไม่หลุดออกไปอย่างเป็นคราบไม่เป็นเส้นค่ะแต่ว่าจริงๆอันนี้เอาไว้ปัดแก้มก็ได้แต่แนะนำว่าถ้าใครแต่งหน้าเยอะก็เลือกแปรงที่มันดีที่มันมีคุณภาพเพราะว่าแปรงดีๆเนี่ยจะสามารถจิกสีเครื่องสำอางได้ดีเช่นสมมุติเราปัดแก้มอะเราไปจุ่มๆกับ blush on แล้วก็ปัดมันจะสามารถจิกสีเครื่องสำอางได้ดีแล้วก็ติดผิวเราได้ดีแปรงบางอย่างที่อาจจะไม่มีคุณภาพเวลาเราจิ้มลงไปก็ทำให้ blush on หรือแป้งเนี่ยลอยฟุ้งกระจายออกมาไม่ได้ทำให้ติดแปรงออกมาแล้วก็ติดผิวนะคะก็จะทำให้เราเปลืองเครื่องสำอางไปอีกเนาะ <coughs> สำหรับตัวสุดท้ายนะคะมาพูดถึงของที่ขายใน Sephora ก็จะไม่พูดถึงแบรนด์ Sephora ก็เป็นไปไม่ได้สำหรับตัวนี้ palette ที่ใหญ่กว่าหน้า <laughs> คือมันใหญ่มากจริงๆอันนี้เป็นคอลเลกชันของปีนี้ ถามว่าปีที่แล้วซื้อไหมก็ซื้อปีนี้ซื้อไหมก็ซื้อใช้หมดไหมไม่หมดแต่มีไว้ทำไมอุ่นใจ <laughs> ไม่ได้มีแค่นี้นะคะทุกคนน้องจะเปิดให้ดู ปัง ปัง คือแบบ เยอะไปไหนอะ ถามว่าใช้หมดทุกสีไหมก็ไม่หมดแต่อยากได้ไหมก็อยากได้อะเฮ้ยแกฉันซื้อ palette เนี่ยฉันได้ครบทั้งหน้าเลยฉันได้ทั้ง bronzer highlight blush on เนี่ยเขียนคิ้ว gel liner eye shadow ล้านสีนะคะรวมไปจนถึงลิปสติกลิปกลอสที่มีทุกสีทั้งหมดบนโลกสัญญากับตัวเองว่า palette เนี้ย palette เดียวแล้วจะจบบนหน้าจริงไหมก็ไม่จริงหรอกแต่ว่าตัวเนี้ยเป็นอะไรที่แบบ เลิศแก่ ซื้อ เอาดีมันไม่ได้มีความดีแค่ว่าสีเยอะอย่างเดียวนะคะคือความดีงามของเขาคือสีเขาแน่นจัดชัดเจนมีทั้งโทนสีแบบธรรมชาติที่ใช้ได้ทุกวันไปจนถึงโทนสีแบบว่าสีสันสวยงามแต่งปาร์ตี้แต่งอะไรสนุกสนุกได้แล้วมันก็ครบแบบทั้งหน้าจริงๆแค่รองพื้นแล้วก็จบใน palette นี้เลยทั้งหน้าจริงๆจากนี้ตรงนี้เขาจะมีแบบว่าสอน เป็นภาษาฝรั่งเศสอ่านไม่ออก ล้อเล่นเขามีภาษาอังกฤษด้วยตรงนี้นะคะพูดถึงการแต่งหน้าแต่งตาว่าอะไรตรงไหนควรจะลงหน้าบริเวณไหนคือเขาไม่ได้ให้มาแล้วเราก็ไปใช้แบบงงๆคือเขาสอนด้วยรู้สึกว่าแก่ ซื้อ ดี เอา นี่แหละค่ะของ4อย่างที่ตารู้สึกว่าเฮ้ยลองแล้วมัน กระเป๋าตังค์นี่สั่นพับพับต้องโดนจาก Sephora ทั้งหมดนี้เป็นแบรนด์ที่มีขายแต่ใน Sephora จะไปซื้อที่อื่นก็ไม่มีนะคะแล้วแบบเฮ้ยมันเลิศคุณภาพมันใช่ต้องบอกต่อแล้วละทอส่วนรายละเอียดสินค้าว่าราคาอะไรยังไงตรงไหนไอตาใส่ไว้ใน description ด้านล่างใต้วิดีโอนะคะกดดูได้เลยหรือว่าจะช็อป online ก็ได้มีโค้ดส่วนลดให้ด้วยลิงก์อยู่ด้านล่างวิดีโอนะคะอย่าลืมกด subscribe channel ของไอตานะคะจะได้ไม่พลาดการติดตามบ้าๆบอๆชวนเสียเงินแบบนี้อีก <laughs> วันนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย